ณผืนน้ำอันห่างไกลเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตลึกลับมากมาย ตอนนี้จบเออ ปะโถเอ้ยกำลังกำลังพบทเลย เอาละและที่นี่มีเผ่าพันธุ์ชนิดหนึ่ง พร้อมที่จะวิวัฒนาการตัวเองเพื่อขึ้นสู่บนบกกันแล้วเอาละถึงเวลาแล้วสินะที่เรานั้นจะต้องวิวัฒนาการไปกันเลย อะไรเดี๋ยวฮะ บันทึกวิวัฒนาการของเราจะแสดงถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตของคุณไหนดูสิ รุ่นที่หนึ่งของเราเนี่ยมาเป็นสีม่วงเลยนะฮะแล้วก็กลายเป็นสีเหลืองมาเรื่อยๆโอ้โห มีการตายห้าครั้งแหมตายเยอะเสียเหลือเกินนะเนี่ยแต่เหมือนว่าเรานะเนี่ยจะเน้นไปที่การกินพืชซะมากกว่าสังเกตเห็นไหมเราเนี่ยได้จบเป็นที่พวกกินพืชนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็สังเกตว่าการตายของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายมหาศาลมากๆเรียกได้ว่าเกือบเออเกือบจะสูญพันธุ์กันเลยทีเดียวเกือบไปแล้วนะเนี่ยบอกแล้วว่าเผ่าพันธุ์ฮินะเนี่ยไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่ก้าวร้าวนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะถึงเวลาที่เรานั้นเนี่ย จะขึ้นสู่บนบกกันแล้วไปกันเลย ข้าไปก่อนละเฟ้ย เอาละแล้วมันก็ถึงเวลาที่แขนขาของข้านั้นจะงอกเพื่อให้ตัวข้าสามารถขึ้นสู่บนบกได้ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเผ่าพันธุ์ฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งของเรานั้นเนี่ยออกมาเป็นแบบว่าคล้ายๆกับเซนทอร์นะถ้าใครยังไม่เคยดูในซีซั่นแรกนะฮะสามารถย้อนกลับไปดูได้ส่วนในเผ่าพันธุ์ฮิเองนี้นั้นเนี่ยเราจะไม่แบบก้าวร้าวฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเราจะดีไซน์เอ่อเผ่าพันธุ์ของเราเนี่ยให้ออกมาแบบน่ารักจิ้มลิ้มให้ศัตรูของเราหรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยมองมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะรังแกพวกเขาดีไหมเอาหดมันประมาณนี้ดีไหมเนี่ยตัวมันกลมๆเอ้ยจะว่าไปตัวกลมๆมันก็อาจจะน่ารักก็ได้นะคุณผู้ชมจริงไหมถ้าสมมุติเราทำตัวกลมๆและเราก็ใส่ลูกกระตาใหญ่ๆเข้าไป อืม เอ่อลูกกระตาเราสามารถทำอะไรกับมันได้เออเออ ตาตาเหลือกไปอันนี้อ่าเปลี่ยนสิถ้าอันนี้อ๋ออันนี้เป็นตาดุอ๋อเอออันนี้มันก็ดูน่ากลัวแต่ถ้าสมมุติเราเนี่ยสามารถใส่ความน่ากลัวเข้าไปในตัวเราได้สักนิดนึงเนี่ย มันก็อาจจะดีก็ได้นะจริงไหมผมกำลังคิดอยู่ว่าเรานะเนี่ยสามารถลดข้อต่อของตัวเราได้หรือเปล่านะอย่างเช่นถ้าสมมติผมเนี่ยอยากจะให้เขาเหลือแค่เท้าอ่ะ ได้เปล่าวะ เหมือนจะเอ้ยเอ้ย นี่แหละคือสิ่งที่ข้าต้องการล่ะดูสิดูความน่ารักของมันคุณผู้ชมให้เห็นไหมแต่อืมตรงนี้มันยื่นออกมาเหมือนเขาเลยนะว่าไงไหมมันก็เหมือนเป็นหูดีนะคุณผู้ชมว่ากันไหมเออถ้าสมมติเราปล่อยอย่างนี้ไว้มันก็ดูน่ารักไม่หยอกดีนะฉะนั้นฮะผมจะปล่อยไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะส่วนปากเนี่ยมันก็ควรจะมีจริงไหม กินพืชเหรอ เอาเป็นอันนี้ดีกว่าปากดูดเนี่ยเราจะได้กินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์เอาปากเล็กๆและถ้าเราไปแบบนี้เนี่ยโดยไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมมองว่าเราเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อฉะนั้น อย่างน้อยเนี่ยก็มีเขาสักหน่อยหนึ่งเอาไว้ป้องกันตัวเว้ยนี่เขาแบบเล็กๆจิ้มลิ้มน่ารักน่ารักคุณผู้ชมเป็นไง อุ้ยน่ารักกุ้งกิ้งแล้วก็เติมขี้ปีกเล็กๆเข้าไปเพิ่มความน่ารักให้กับน้องเขาเอ้ยคุณผู้ชมฮะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าคราวนี้ฮะเราจะมาในคอนเซปต์น่ารักแล้วก็เดี๋ยวนะ พ่นพิษอันนี้ดีกว่าไฟฟ้าเนี่ยใช้ใน แปะตูดดีกว่าเออให้เป็นหางให้เป็นหางเอามาใช้ในการหว่านเสน่ห์ฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าสิ่งนี้นะฮะเอออืมหางใช่ไหม หางนะโอเคเอาเป็นว่านะฮะตอนนี้เผ่าพันธุ์ฮีเองของเราเนี่ยก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว หรือว่าใส่อันนี้เพิ่ม เดี๋ยวนะ เราจะแบบใส่เยอะไปหรือเปล่าเอาแค่นี้แล้วกันคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราค่อยไปหาชิ้นส่วน บนบกและเดี๋ยวเราค่อยพัฒนาสายพันธุ์ของเราไปเรื่อยๆกันแล้วกันลุยกันเลย เฮ้ย สดชื่นสดชื่นเหลือเกินในที่สุด ข้าก็รอดรอดพื้นที่ใต้น้ำขึ้นมาบนบกได้ ตามมาพรรคพวกเร็วเข้า เฮ้ยคุณผู้ชมฮะพอมันเดินกันมาเยอะๆมันก็ดูน่ารักดีนะตัวกลมๆดุกดิกดุกดิกดูดิและตัวนั้นทำไมตามันใหญ่จังวะ เฮ้ยน่ารักว่ะ น่ารักใช่ไหมคุณผู้ชมฮะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะแล้วเช้าวันใหม่ก็เริ่มขึ้นคุณเองก็มีโลกใบใหม่อันน่าอัศจรรย์และแปลกประหลาดรอคุณอยู่เช่นกันสูดหายใจจนชุ่มปอดขณะเหยียดแข้งเหยียดขาอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่เป็นแผ่นดินแข็งแห่งนี้การผจญภัยแห่งวิวัฒนาการได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไหนดูสิยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการขณะนี้คุณสวมบทบาทเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกห้อมล้อมด้วยเพื่อนร่วมรังของคุณคุณจะต้องวิวัฒนาการและพบปะกับสายพันธุ์อื่นๆบนดาวเคราะห์และก็รับแต้ม ดี เอ็น เอ นะฮะคุณผู้ชมฮะเราต้องเก็บแต้มตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อความก้าวหน้าของเราเก็บแต้ม ดี เอ็น เอ เข้าไปเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะผูกมิตรหรือว่ากำจัดพวกมันให้สูญพันธุ์ก็ได้นะอืม เราไม่ก้าวร้าวคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเราจะผูกมิตรแล้วกันนะเฮ้ย ไอตัวเล็กทำไมตามันใหญ่จังวะเนี่ยทำไมมันไม่ทำให้พอดีพอดีวะอืมเอาละ เจ้าสิ่งนี้ละ คุณค้นพบชิ้นส่วนใหม่ถ้าหากกองกระดูกกองใหญ่กว่านี้ชิ้นส่วนจะเป็นแบบไหนกันนะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันตอนนี้ได้อะไรเนี่ยฮะแคนโทวิสนะฮะซึ่งน่าเป็นเอ่อ ปากว่ามันขึ้นเป็นรูปปากอะผมคิดว่าน่าเป็นปากแหละเอาละเมื่อกี้ เขาบอกอะไรนะให้ให้ผสมพันธุ์หรือเปล่าไม่มั้งเอาเป็นว่า นี่ก่อนเลยนี่ก่อนเลย เราเนี่ยหาของกินเราเป็นสัตว์กินพืชคุณผู้ชมฮะ ดูเขาเขากินยังไงวะ เอาใส่ปากไปเลยเหรอ ภารกิจที่เราต้องทำตอนนี้นะฮะก็คือพบปะกับสายพันธุ์อื่นหรือว่ารวบรวมชิ้นส่วนใหม่ๆเพื่อวิวัฒนาการเออ อุ๊ย สไปกี้แม็กวูอย่างนั้นเหรอ หน้าตาแกดูน่ารักน่าชังเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าข้าจะลองคุยกับแกดูสักหน่อยก็แล้วกัน ใครกันเนี่ยคุณค้นพบ นี่ใครกันเนี่ยคุณค้นพบสปีชีส์ใหม่แต่คุณอยากจะสร้างมิตรหรือศัตรูกันล่ะอืม เอาเป็นว่า เราเนี่ยเลือกที่จะสร้างมิตรฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเราเป็นเผ่าพันธุ์ไม่ก้าวร้าวยังไงล่ะ สวัสดี ร้องเพลงเหรอร้องเพลงเราก็มีปากเหมือนกันแหละ อ้าว อีกทีไหมอีกทีไหม ไม่น่าได้ฮะพลังการร้องเพลงของเราเนี่ยแบบเลเวลต่ำเกินไป อาจจะต้องไปลองคุยกับตัวอื่นเผื่อว่าแบบตัวอื่นเขาจะ มี skill ในการแบบเต้นรำอันนี้อะไรเนี่ยหว่านเสน่ห์ใช่เรามีหว่านเสน่ห์อยู่ ร้องเพลงแล้ว ร้องเพลงก็ได้ ถึงไหม แค่เนี้ย เพลงเราเพราะละสิทำดีมากยังไงซะปลาใหญ่ก็ต้องกินปลาเล็กอยู่แล้วนะฮะยิ่งสิ่งมีชีวิตของคุณมีสมองใหญ่ก็ยิ่งฉลาดเหรอ แล้วพรรคพวกของเราไปไหนหมดวะเนี่ยฮะ เอาเป็นว่าเขาบอกว่าทำให้สไปกี้แม็กวูสองตัวประทับใจนะตัวนี้แหละตัวนี้แหละเมื่อกี้เนี่ยมันร้องเพลงแบบ เอาล่ะข้าจะร้องเพลงแกฟังอีกครั้งหนึ่งไปเลย เอ้า เมื่อกี้เราก็ทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมรอบที่แล้วไม่ได้หรือว่ามันได้อยู่แล้วเราต้องทำให้เป็นสีเขียวคุณผู้ชมฮะเพื่อเอ่อเพื่อเป็นมิตรแล้วเดี๋ยวนะตัวไหนยังไม่ได้คุยบ้างวะ จ่าฝูงเหรอไม่เอาจ่าฝูงเนี่ยมันต้องใช้พลังเยอะฉะนั้นคุยกับลูกกระจกมันนี่แหละ เรียบร้อย ในที่สุดข้าก็มีเพื่อนร่วมโลกบนผืนดินแห่งนี้แล้วคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเหมือนว่าเขาเนี่ยจะให้เราทำการหาคู่เหรอ แต่ผมอยากได้ชิ้นส่วนอีกสักชิ้นสองชิ้นมากกว่าเราจะได้มีชิ้นส่วนในการเอาไปผสมพันธุ์ของเราเอ้ยนี่อะไรอ่ะก็อุ้ย หอยโอ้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 ย เอาเป็นว่าลองผูกมิตรกับเจ้าพวกนี้ก่อนก็แล้วกันนะ สปีตูน ข้าจะร้องเพลงให้แกฟัง หุยไม่ยากคุณผู้ชมฮะ ไม่ยากผูกมิตรจ่าฝูงจะไหวปะวะ ลองดู เอาร้องเพลงไป สองรอบสองรอบ ฮึบปุ๊บ อ๋อถ้าเราเนี่ยทำการผูกมิตรกับจ่าฝูงเนี่ยฮะเราจะได้ของด้วยแหละ โอ้รู้งี้ตัวนั้นเราแบบผูกมิตรกับจ่าฝูงดีกว่า เอาละร้องเพลง เรียบร้อยอุ๊ยอะไรอะ ข้าไม่เคยรู้สึกมีพลังมากมายขนาดนี้มาก่อน มีความรู้สึกว่าสมองของข้า มันโตขึ้น เฮ้ย ฉลาดสุดๆสมองของคุณใหญ่ขึ้นอีกนิดแล้วนี่เป็นก้าวแรกของการเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาคุณได้รับความสามารถในการชวนให้สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นมาเป็นพวกและเพิ่มเข้าในฝูงของคุณโอ้ น่าสนใจนะเนี่ยก็คือเราสามารถเอาเอ้ยแล้วไข่มันมานอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้วะเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีปะวะคุณผู้ชมฮะ ก่อนหน้านี้มันมีปะวะ กินมันเลยก็แล้วกันนะ มานอนแถวนี้หิวพอดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะอะไรอันนี้คือเพลงกล่อมอารมณ์ อุ้ย ทำให้อารมณ์ดีอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ ก่อนหน้านี้มันเคยอุ๊ย กองกระดูก เดี๋ยวผมจะมาผสมพันธุ์นะฮะแล้วคือเพื่ออะไรเนี่ยไอเพลงกล่อมอารมณ์เนี่ยฮะ ไม่มีบอกด้วยว่าคืออะไรนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานี่ก่อนชิ้นส่วนเจ้านี่ก่อน เฮ้ยพวกนี้ ผูกมิตรสักหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมฮะจ่าฝูงเลยผูกมิตรกับจ่าฝูงเลย สวัสดี ร้องเพลงอย่างนั้นเหรอบอกเลยว่าของถนัดของข้าเลย เรียบร้อยเอาละโอ้โหลูกตาน่ากลัวจังเลย แต่ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะผูกมิตรไปเถอะได้ชิ้นส่วนเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีฮะเก็บไปก่อน เอาละ เสร็จไปอีกตัวแล้วก็เจ้านี่ตัวสุดท้ายละ ร้องเพลงสินะ เอาละเรียบร้อยอุ๊ยนั่นกองกระดูกไปเอาก่อน จึ๊บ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 ตอนนี้เนี่ยเรามีแบบเผ่าพันธุ์ที่เป็นพันธมิตรเนี่ย อ่าสามตัวแล้วใช่ไหมเฮ้ยข้างหน้า อะไรได้ปากอะไรเนี่ย เออปากอะไรไม่รู้แหละแต่เหมือนว่าจะมี skill การร้องเพลงค่อนข้างเยอะนะเอ้ยเจ้านี่ดีกว่า ผูกมิตรกับจ่าฝูงก่อนเลยฮะเจ้านี่มันเหมือนหอยทากมากเลยอะ ร้องเพลงอย่างนั้นเหรอโอ้โหของโปรดเลย อีกทีอีกทีนั่นแหละดี ถึงไหม เรียบร้อยได้อะไรอ่ะบวกพลังชีวิตนะฮะโฮโรรัมเอาเป็นว่า ร้องเพลงผูกมิตรไปก่อนแล้วกัน ดึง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  เรียบร้อยเอ้ยมีเผ่าพันธุ์ข้างบนอีกอะแต่ผมมองว่าไอ้พวกนั้นมันดู โอ้โหเวลสิบเก้าผมว่าเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปผสมพันธุ์สักหน่อยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้แบบ เพิ่มความสามารถวิวัฒนาการให้แก่ตัวของเราและจะว่าไป รังของเราอยู่ไหนวะเนี่ยทางนี้ทางนี้อุ้ย กระดูกละเก็บก่อนเก็บก่อน ไหนดูซิได้อะไร ปึ๊บ แท็บโทแอบย่องเต้นเลเวลสองถือว่าเป็นชิ้นส่วนที่ดีเอาละเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปผสมพันธุ์สักหน่อยนะเอาล่ะวิวัฒนาการสักหน่อยดีกว่า เจ้านี้เจ้านี่ เจ้าเจ้า โปรยเสน่ห์โปรยเสน่ห์เป็นไงรู้สึกอยากจะปั๊มปั๊มกับฉันไหมจ๊ะฮะ เอาล่ะถึงเวลาแล้ว เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเราจะวางไข่ ปึ๊ด อ่า วิ โตไวซะด้วย เอาละมาคุณผู้ชมฮะ ถึงเวลาที่เราอะไรเนี่ยโปรแกรมกำเนิดอ๋อมีการทดสอบการเคลื่อนที่ได้ด้วยนะว่าเรานะเนี่ยจะให้แบบเจ้าตัวของเราเนี่ยมันเดินอีท่าไหนจะ น่าเกลียดเหมือนกันนะ <laughs> การเดินตัวเรานี่น่าเกลียดเหมือนกันนะแต่ตอนยืนเฉยก็ถือว่าน่ารักอยู่นะเอาล่ะไหนดูซิชิ้นส่วนที่เราได้มาเหมือนว่าเรานั้นเนี่ยจะได้ปากของเอ่อพวกกินพืชมาทั้งนั้นเลยฮะคุณผู้ชมฮะแต่มันดีตรงที่มันมี skill การร้องเพลงแต่ส่วนมากเราก็ไม่ได้ค่อยกินเนื้ออยู่แล้วอะจริงไหมฉะนั้นฮะเราจะเอาปากร้องเพลงที่มีระดับสามอันนี้แล้วกัน เฮ้ย เหมือนนกดีนะ ว่ากันไหมเดี๋ยวนะเรา ยาวไปเอออ๋อนี่นี่สั้นๆเออนิดนึงสั้นนิดนึงแล้วก็ ย่อขนาดขยายความกว้างมันก็จะออกมาเหมือนเป็ดอันนี้เอ้ย ได้อยู่แหละคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าอันนี้มันก็ดูดีอยู่นะ มาดูตากันบ้างดีกว่านะฮะไหนดูซิเออ อันนี้เป็นตานะเป็นตาของพวกแมลงอะไรพวกนี้นะแล้วก็อันนี้ ผมว่ามันดูน่ากลัวไปอะ อันเดิมของเราเนี่ยน่าจะดีอยู่แล้วนะจิอุ๊ย มีมือแล้วคุณผู้ชมฮะมันถึงเวลาแล้วที่เผ่าพันธุ์ของเรานะเนี่ยจะต้องหยิบจับสิ่งของออกมาเพื่อใช้ในการทุ่นแรงเว้ยอ่าแต่ผมอยากจะให้มือมันสั้นๆเล็กๆอะแบบขา <laughs> เดี๋ยวนะ สภาพนี้เหรอเฮ้ยก็ไม่แย่นะ ก็ได้อยู่มั้งนี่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  คิดซะว่ามือนะเนี่ยเปรียบเสมือนกับหูของเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้หูในการจับเป็นไง ไอเดียสุดยอดผมบอกเลยว่านี่คือกู๊ดไอเดียมากๆนะฮะคิดซะว่าเหมือนกระต่ายไงคุณผู้ชมฮะเห็นไหมเหมือนกระต่ายไหมเออแค่มันมีนี่นี่นี่เห็นไหม เราทำให้ตัวของเราเนี่ยเหมือนกระต่ายเว้ยพอมันเหมือนกระต่ายเนี่ยมันก็จะดูไม่แปลกแล้วนี่นี่นี่อันนี้เตะท่าระดับสองนี่นี่เอามาใส่ตรงนี้เท้าของเราเราจะใส่อันนี้นะฮะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้สามารถเต้นรำระดับสองได้นั่นเองนะฮะเป็นไงเอาหางโปรยเสน่ห์ของเราออกไอ้จะว่าไปไอ้นี่มันหายไปไหนวะอันนี้เอานี่ออกก่อนเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว <laughs> เดี๋ยวนะต้องโยกกลับด้วยอึ๊บเดี๋ยวมันเบี้ยวเดี๋ยวมันเบี้ยวนี่นี่นี่โยกขึ้นไปแต่การที่เรานะเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์กินพืชและไม่ก้าวร้าวนะอาจจะทำให้เรานะเนี่ยมีชีวิตรอดบนเอ่อพื้นที่ที่เป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กไม่ได้ฉะนั้นเราควรจะต้องมีอะไรที่ใช้ในการป้องกันตัวจริงไหมนี่เลยผมจะเอาเจ้านี่เอ่อมันมันคืออะไรนะ ซิมิทัสนะฮะมี skill การฟาดระดับสองเผื่อไว้เอาไว้ป้องกันตัวของเรานะฉะนั้นฮะเอาไว้เป็นหางก็แล้วกันเนาะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าเราจะปลดล็อกปีกมาแล้วนะมี skill การร่อนนะฮะกับกระโดดแต่ผมว่านะอืม มันยังไม่จำเป็นนะฉะนั้นเราเอาหวานเสน่ห์มาดีกว่านี่นี่นี่เอาหวานเสน่ห์มาเอ่อ แปะหัวตรงนี้ อุ้ยน่ารักน่าชังคุณผู้ชมฮะผมอยากเปลี่ยนสีขอเปลี่ยนสีสักหน่อยก็แล้วกันนะอืมเอ้ยสีฟ้า มีความรู้สึกแบบถูกโฉลกมากๆเอาไว้ว่า สีนี้สวยคุณผู้ชมดูดิเหมือนตัวของเรานะเนี่ยเต็มไปด้วยขนนะฮะเหมือนจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่แบบจะเป็นนกก็ไม่ใช่เป็นตัวอะไรก็ไม่เชิงเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมพร้อมที่จะแบบว่าดำเนินการต่อแล้ว เอาล่ะ จงตื่นขึ้นเผ่าพันธุ์ฮีเองเอ๋ย ตาโตมาเชียว เอาละเขาบอกให้เราลองกดหวานเสน่ห์ ปริ้ง <laughs> ใส่ตูน่ารักดุกดิก เอาล่ะเป็นไงหลงเสน่ห์เลยละเซ่ มีอีกไหมเอามีโพสท่า ชะแดน เป็นไง สุดยอด ดีมากอะอะไรอะไรอ๋อฟาดนี่นี่ไงเป็นไงอ่าดูแบบดุดันไหมดุดันไหมอ่ะ เต้นอีกเหรอเต้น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 ก่อนอ่ะเต้นก่อน เจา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  พอใจหรือยังหึ โอเคนะ เอ๊ อะไรกันนะอุ๊ยโตขึ้นมาทันทีนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะผมว่านะเราจะผูกมิตรกับเผ่าพันธุ์เราเองเนี่ยแหละเพื่อที่เรานะเนี่ยจะพาเขาเข้าฝูงฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เตท่าหวานเสน่ห์ปะวะ อ่า เรียบร้อย เอาละตามมาอ่ะจะอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมฮะ ผมว่าเผ่าพันธุ์นี้เองก็น่ารักดีนะว่ากันไหม สวัสดีสหายคุณเพิ่มสมาชิกใหม่เข้าในฝูงแล้วไม่ว่าจะล่าจะร้องเพลงหรือเต้นรำไปรอบๆขึ้นเออคุณคือผู้นำใช่ข้าคือผู้นำของเผ่าฮิเองยังไงล่ะเอาล่ะแต่ตอนนี้ มองหาก่อน เราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นเราไปยังอะเผ่านี้อ๋อเผ่านี้ผูกมิตรไปแล้วนี่หว่าแถวนี้เนี่ยเหมือนว่าอุ๊ยอะไรอะตรงนั้นกาแล็กซี่อันห่างไกลอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้วจะลงน้ำซะแล้วเหมือนว่ากาแล็กซี่อันห่างไกลเนี่ยข้าเคยได้ยินมาว่ามันมีเผ่าพันธุ์ที่สุดแสนฉลาดสามารถยึดครองกาแล็กซี่ได้ มันคือเผ่าพันธุ์ที่ชื่อคล้ายของข้ามากมันคือเผ่าพันธุ์ฮิ ศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่เอ้ยอันนั้นโอ้โห มันดูดุร้ายนะคุณผู้ชมฮะดูเขาอารมณ์บดจอยแหละอารมณ์ไม่ดีเลยแต่ผมเนี่ยอยากจะผูกมิตรกับเขาลองสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นมาคุยด้วย ร้องเพลงให้เขาฟังเผื่อเขาจะอารมณ์ดี เดี๋ยวนะ ผมกดผิดดีกว่า ขอโทษขอโทษอารมณ์ดีแล้วใช่ไหมอารมณ์ดีแล้วนะอ่าเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังใหม่ เป็นไงโอ้โหดูความพุ่ง พุ่งทะยานปูดปาดนะคุณผู้ชมฮะเป็นไงเป็นไงอีกตัวอีกตัวอีกตัว อันนี้มานี่มานี่ ข้าจะทำให้พวกแกอารมณ์ดีเอง ด้วยเสียงเพลงของข้ายังไงล่ะ เฮ้ เอาละเอาจ่าฝูงจะได้เอาของ หลบสิเกะกะ ร้องเพลงอย่างนั้นละเอาไปเลย ไอตัวนี้เหมือนหนอนมากเลยนะ เอาละเรียบร้อยนะคุณผู้ชมฮะเราผูกมิตรกับเขาได้แล้วและได้ skill แบบ ชิ้นส่วนสำหรับหว่านเสน่ห์มาผมว่านะเดี๋ยวเราแบบจะต้องเอาไปเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราเก็บกระดูกก่อนเอ้ยข้างบน อุ้ยเยอะเลยอะตรงนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบเลยนี่ถ้าเป็นงูงูฉกตายแล้วเนี่ย เอาละ ข้าจะเก็บทุกสิ่งอย่างบนเกาะนี้ใช่ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนจะต้องเป็นของพวกข้าละ เอาละโห เยอะแยะไปหมดฮะเอาละเฮ้ยเผ่านี้ดุไหมไม่ดุเหรอ เอากับจ่าฝูงก่อนเลยดีกว่า เอาละท่านจ่าฝูง คริงตุส <laughs> เดี๋ยวผมอ่านว่าไงวะ คริงกุดนะฮะ easy มากๆเอาละโอ้โหจ่าฝูงสองตัวเลยเว้ยอ่าเสร็จข้าละ นั่นอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจะจะผูกมิตรไอ้เดินเลย นี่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  วิอะไรอ่ะอันนี้ เตท่าเหรอ เอ๊ะเหมือนว่าจะผิดแฮะ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ขอโทษขอโทษเอ่อ อันนี้ปะวะ อ๋อใช่อ่ะหวานเสน่ห์เกือบไปแล้วไม่ล่ะเอาล่ะสุดยอดคุณผู้ชมฮะเอาละเอาละผูกมิตรมามามาตัวเล็ก ร้องเพลงอย่างนั้นเหรอ สบายสบาย เรียบร้อยโอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เราเป็นมิตรกับเอ่อทุกเผ่าพันธุ์ร่วมโลกเลยหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วเดี๋ยวนะเอ้ยนี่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 อะไรข้างหน้าอะไรอ่ะควันอะไรอ่ะ ภูเขาไฟระเบิดอุ้ยไอ้พวกนั้นมันอารมณ์เสียแล้ววะคุณผู้ชมฮะ ไปผูกมิตรสักหน่อยดีกว่าเหมือนแมงป่องเลย ไทรส์ สวัสดีไทรส์ โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน ใจเย็นใจเย็นเต้นเหรอเรามีปะวะ มีเจาะเจาะ เจาะอารมณ์ดียังอารมณ์ดียังโอ้โหดู มันยังไงล่ะ อุ๊ย ข้ารู้สึก เฮ้ย เหมือนมีอะไรเปลี่ยนไป อ่ะสมอง เฮ้ยสมองบวม รู้สึกฉลาดอย่างกับเป็นหลานอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ฉลาดขึ้นอีกแล้วอีกก้าวสู่การเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาสมองที่ฉลาดย่อมเป็นที่นับถือคุณสามารถมีสมาชิกฝูงเพิ่มได้ถึงสองตัว เอาล่ะแต่ข้าจะผูกเอ้ยอะไรโอ้โห ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคุยกับนี่ก่อนเออรู้แล้วใจเย็น ว้าอ้าอ้าโอ้ยอ้อโอ้ยโอ้ยมันสู้เหรอมาดิไอ้ดิเออเอาดิมาก็มาดิเรามีสองแล้วเว้ยเออจะตายแล้วจะตายแล้วเลือดเหลือห้ามันเหลือหนึ่งเออ ไม่นะ เฮ้ยแต่เราก็ฆ่ามันได้นะถึงแม้ว่าเราจะต้องเสียสละตัวเองก็ตาม คุณถูกฆ่าในการต่อสู้เมื่อบาดเจ็บให้ถอยกลับมาที่รังเพื่อพักรักษาตัว ให้ตายซิ เอาไปไหนกันล่ะ ไม่นะเพื่อน ตามมานะตัวเอง ได้เลยเดี๋ยวจะตามไป รอลูกฟักก่อน อุ๊ยโผล่มาแล้วสองตัว เอ้าเขาไปไหนกันหมดล่ะ เขาย้ายรังอย่างนั้นเหรอ เอ้าวิ่งกลับละ เผ่าพันธุ์ของคุณกำลังย้ายที่อยู่ไปยังรังใหม่ตามพวกเขาไปเพื่อพบโอกาสดีๆที่กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า เอาล่ะแผนที่จิ๋วของเรานะฮะอืมเหมือนว่าเราจะสามารถดูได้นะมันจะมีเส้นทางบอกอยู่นะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเอาเป็นว่านะสำหรับใน part นี้นะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเหมือนว่าใน part หน้านะเนี่ยเราจะมีภารกิจในการกำจัดเจ้าพวกออกรันนะฮะที่มันเนี่ยบังอาจฆ่าเผ่าพันธุ์ของเราบอกเลยว่ามาดูกันว่าใน part หน้านั้นเราจะสามารถจัดการมันได้หรือไม่หรือเผ่าพันธุ์ของเรานั้นจะสูญพันธุ์อย่าลืมติดตามชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไปก่อนนะ bye จ้า